ยูโรหยุดดิ ยูโรโคตรมหาเทพซ่าคืออะไร จนตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเอามาจากเกมครับ นี่แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะเปิดบริษัทนะครับ ผมจะเปิดบริษัทแล้วก็ตั้งชื่อบริษัทว่า ยูโรเทพซ่าบจก.ยูโรเทพซ่าจำกัดนี่ เป็นไง แล้วสมมติว่าใครจะจ้างผมไปไหนก็ต้อง ให้ผม <laughs> ยูโรเทพซ่า บริษัทยูโรเทพซ่าจำกัดนะครับ